เพียงหนึ่งถ้อยคำของการพิมพ์ การโพสต์ และการพบกันสิ่งเหล่านั้นมักเป็นคำง่ายๆ แต่ทำไมกับความรู้สึกถึงได้ยากจังเลยล่ะ คำพูดดูเหมือนจะยาก แต่พอสื่อออกไปแล้วกลับรู้สึกสบายใจและดูง่ายกว่าที่คิด เมื่อใดที่คนเรารู้จักก็มักมีเรื่องที่ไม่กล้าบอกใครให้รู้ทั้งนั้น ด้านข้อเสียของฉัน ด้านข้อดีของฉัน ด้านตัวตนของฉัน เมื่อใดก็ตามที่คนเรามักสนิทกัน ก็มักจะเปิดเผยสิ่งเหล่านี้ให้เห็นกันทั้งนั้น แต่เมื่อใดที่คุณยิ่งผูกพันยิ่งรู้สึกมากคำพูดมักจะเป็นสิ่งที่ยากและอัดอั้นอยู่ในใจ และไม่กล้าที่จะพูดออกไป และเป็นสิ่งที่ยากในการจะสื่อออกไปอยู่เสมอ เมื่อใดที่ใครรักคุณ หรือว่าคุณรักใครมากๆ คุณจะยอมละทิ้งทุกอย่าง และก้าวออกมาจาก comfort zone อย่างไม่ลังเล ปล่อยให้ถ้อยคำของฟองโซดา ให้นำพาคุณให้ล่องลอยไป หากมันเปรียบเสมือนคำพูดใด ๆ ก็ขอให้มันจบลงที่หัวใจ และกลายเป็นถ้อยคำที่ลอยขึ้นไปของฟองโซดา สวัสดีเราสวัสดีกับทุกคนอยู่กับผม Amasura เจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกแล้วเช่นเคยฮะเพิ่มเติมคือหายไปนานเหลือเกิน ก็เลยกลับมาอัปเดตอะไรในช่องสักหน่อยนะเผื่อจะได้หายคิดถึงกัน พอดีวันนี้ผมรอคอย Anime เรื่องหนึ่งเป็นผลงานตัวใหม่ของ Signal MD นะฮะกับการจับมือโปรเจกต์ฉลองครบรอบ 10 ปีของ Flying Dog นะบอกเลยตอนดู trailer นี่คือแบบคาดหวังไว้สูงมาก สไตล์ลีดองค์ประกอบศิลป์คือวิจิตรศิลป์และสวยงามมากๆจริงๆนะฮะถึงแม้ว่าใครหลายคนจะบอกว่ามันดู mediocre สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นสไตล์ที่หาจับได้ยากถ้าแบบไม่นับ Great Pretender นะ เพราะว่า Great Pretender ตอนนั้นผมรู้สึกว่าดูแล้วมันไม่ได้ละมุนตุ้มเท่ากับไอตัวของซีรีส์ตัวนี้นะ เพราะว่าซีรีส์ตัวนี้แบบ ยอมรับว่าสไตล์ของ color เนี่ยเขาทำโทนออกมาได้ดีจริงๆนะฮะ แล้วมันสามารถสื่อสารอารมณ์ต่างๆของภาพออกมาได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆตอนที่ได้ดูจบไปบอกไว้แค่นี้แล้วกัน มันคือการรวมตัวของเหล่านัก animator หรือว่าตัวของ creator หรือว่าตัวของผู้กำกับ หรือว่า illustrator ทั้งหลายที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์มามัดรวมกันในตัวผลงานเดียว แล้วทุกองค์ประกอบเนี่ยมันเป็นผลงานเด่นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆอ่ะรู้งี้ก็คงรู้แล้วแหละว่าผมอวยไส้แตกแน่ๆก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะฮะก็ลองมาฟังเหตุผลกันก่อนแล้วกันว่าเพราะอะไรนะผมถึงได้คิดว่าตัวของถ้อยคำที่ลอยขึ้นไปของฟองโซดาเป็น Anime ที่ดีที่สุดในปีนี้สำหรับผมเลยนะครับก็มาฟังบทวิเคราะห์กันเลยกับ Cider โนโยนิโคโตบากะวาคิอาการุนะฮะ ก็ส่วนคะแนนผมขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะว่ามันมาจากความรู้สึกที่ผมดูเรื่องนี้จบล้วนๆแล้วผมก็อยากจะเอามาทำนะฮะแล้วก็คลิปนี้อาจจะมีอารมณ์ส่วนตัวที่ปะปนในการประกอบการ Review ด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ฟังโดยใช้วิจารณญาณและเหตุผลในการรับฟัง แล้วก็มีจุดยืน argument ของตัวเองด้วยนะฮะไม่ใช่เชื่อผมทุกอย่างนะเพราะว่าผมไม่ได้สามารถที่จะพูดถึงทุกอย่างขององค์ประกอบของเรื่องนี้ได้หรอกก็ลองไปฟัง Review หลายๆเจ้า แล้วก็ลองประกอบการตัดสินใจของคุณดูเพราะสุดท้ายคนที่เลือกก็คือตัวของคุณเองนะครับ ก็ประมาณนั้นเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามไปรับฟังกันได้เลย รีวิว Cider โนโยนิโคโตบากะวาคิอาการุถ้อยคำที่ลอยขึ้นไปของฟองโซดา ชื่อไทยก็คือถ้อยคำที่เอ่อล้นด้วยหัวใจรักก็จะดูเสียวๆหน่อย แต่ผมชอบชื่อของ การเล่นคำของคำว่าถ้อยคำที่ลอยขึ้นไปของฟองโซดามากกว่า มันเหมือนเป็นกลอนไฮกุสั้นๆเล็กๆนะฮะ ซึ่งเป็นผลงานของค่ายที่ไม่ได้เด่นดังมากอย่าง Signal MD จับมือกับ collab กับค่ายของ Simulation นะ ค่ายที่ทำ CGI ของ Dragon Dogma โดยนำเสนอในลักษณะของการบอกเล่าเรื่องผ่านตัวละคร 2 ตัวอย่าง Cherry Boy และ Smile Girl ที่ทั้งสองคนเนี่ยต่างมีเรื่องที่ไม่อยากให้ใครรับรู้ถึงตัวตน เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็น comfort zone safe zone ของตัวคนคนนั้นนะฮะ แต่แล้วด้วยความบังเอิญเพียงเล็กน้อยทำให้กาแฟเริ่มมีน้ำตาลเข้ามาผสม นมรสจืดเริ่มเปลี่ยนเป็นรสที่หวาน และน้ำอัดลมที่อัดไปด้วยความรู้สึกต่างๆ มากมายตลอดการเล่าเรื่องของฟองโซดา มันหยิบเอาประโยคของ dialogue ของตัวละคร มาเล่าและถ่ายทอดเป็นเรื่องราวของเรื่องเรื่องนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบทพูดที่แฝงใน background art ภายในแต่ละฉากที่ทำให้เราไม่ได้โฟกัสแค่ตัวละครแอนิเมชันเพียงอย่างเดียว แต่รวมไปถึงทุกๆองค์ประกอบในเรื่องมันกลับน่าดึงดูดใจไม่ว่าสีสไตล์ artist ของฟองโซดาที่ดูเหมือนจะเป็นเกม Blender ที่อัปเกรดให้ softy และทำให้นุ่มฟู เปลี่ยนไปด้วยหัวใจอันพองโตที่อัดแน่นไปด้วยความสนุกอยู่มากมายภายในเต็มไปหมด แต่เมื่อพอเปิดมันออกมากลับพบว่าภายในนั้นเต็มไปด้วยความพยายาม ที่อยากจะพิสูจน์ตัวตนบางอย่างให้เพียงแค่คนคนเดียวได้รับรู้ อย่างตัวละครเอกของเราเนี่ยก็จะมีความชื่นชอบในกลอนไฮกุ และมักจะชอบโพสต์บทพูดสั้นๆลงในอินเทอร์เน็ตใช่ไหม ส่วนนางเอกก็จะมักสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่น ผ่านการไลฟ์สดของเธอ ที่เธอก็มีความลับปกปิดปิดบังเกี่ยวกับใบหน้าของเธอ ทั้งสองตัวละครล้วนเข้าหากันด้วยจุดประสงค์ของถ้อยคำ การพิมพ์ และการพบพานสายสัมพันธ์ที่เชื่อมต่อโดยบังเอิญมันทำให้เกิดรสชาติใหม่ๆที่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นด้านของการกำกับบทพูด การใส่ภาพเชิงสัญลักษณ์ การแฝงบทพูดข้างในตัวละคร การแฝงบทพูดภายในฉาก background art บอกได้เลยว่าสุดยอดมาก คงเป็นบทเรียนที่ตัวผู้กำกับโคเฮได้รับจากตัวของโอคาติกนายกับคำโกหกเดือนเมษาแหละ แกก็เลยเอามาทำให้ผลงานตัวเนี้ยแทบจะกลบข้อเสียเหล่านั้นที่ผ่านมาได้แทบเกือบจะทั้งหมด ไม่ใช่แค่บทพูดการกำกับการเรียบเรียงแอนิเมชันสไตล์การนำเสนอ ทุกองค์ประกอบแม้แต่ sound effect sound ประกอบเสียงนักพากย์ทุกอย่างล้วนสามารถเชื่อมเข้าหากันและคล้อยกันได้อย่างลงตัว ถึงแม้ว่าข้อเสียของเรื่องนี้จะมีในส่วนของพล็อตเรื่องไอเดียและความ mediocre ของเรื่องที่อาจจะต้องบอกได้ว่ามันอาจจะดูcliché บ้าง แต่ว่าผมยอมรับและกล้ารับประกันได้เลยว่า ข้อเสียเหล่านั้นจะถูกกลบทิ้งไปด้วยเรื่องราวของการ Presentation ผมกล้าพูดได้เลยอย่างหนึ่งว่าเมื่อคุณดูเรื่องนี้จนจบอะคุณจะหลงรักฟองโซดาโดยที่คุณไม่รู้ตัวต่อให้story ของมันจะอ่อนพล็อตเรื่องจะธรรมดาเนื้อเรื่องจะ cliché ตัวละครเหมือนจะดูรักกันง่าย แล้วก็มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ผมยอมรับอย่างหนึ่งว่าเมื่อคุณดูจนจบอะความสนุกของฟองโซดานี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้โดดเด่นขึ้นมา แล้วมันทำให้ถ้อยคำของตัวละครในการพูดของ dialogue อะมันมีน้ำหนักและเหตุผลรองรับในการกระทำก่อนหน้าของตัวละคร รวมไปถึงการเชื่อมโยงจุดแรกมาจนถึงจุดสุดท้ายที่เรื่องมันเล่ามาแล้ว แล้วเราก็เข้าใจแล้วเรื่องไม่ยอมเล่าซ้ำด้วย เรื่องก็จะปล่อยให้เราเนี่ยค่อยๆคิดกับมันไป ค่อยๆเปิดกับมันไป ค่อยๆรู้กับมันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องก็เอาไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะมาสรุปให้เราฟังในตอนจบ และไอ้ตอนจบของมันน่ะก็เป็นความสวยงามที่เรื่องมันก็เคยเล่ามาตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นคำง่ายๆสั้น ๆ แต่ว่ามันเป็นคำง่ายๆสั้นๆ ที่เรื่องสามารถนำเสนอถ่ายทอดและ Impact กับด้านของ Presentation ได้มากถึงมากที่สุด ผมก็เลยมองว่าในส่วนของ Storytelling อ่ะมันจะอ่อนมากๆ แต่ว่าในด้านของการ Presentation เรื่องนี้แข็งมากๆเลยทีเดียว และมันเป็นเหตุผลที่ผมชอบ เรื่องนี้ไม่ได้เล่าทุกอย่าง แต่มันค่อยๆ ดึงเราเข้าไปแล้วให้เราคล้อยตามไปกับทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวคนแก่ ทุกๆ คนล้วนมีบทบาทภายในเรื่อง ถึงแม้ว่าตัวละครหลายๆตัวอาจจะเขียนบทออกมาได้ไม่ค่อยดี แต่ว่าก็มีบางตัวละครที่ทำให้คุณรู้สึกผูกพัน บทเพลง หรือแม้แต่ sound ประกอบนี่แหละ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวของผู้กำกับเนี่ยกล้าพูดได้ว่าตัวของซีรีส์ตัวเนี้ยคุณจะต้องฟังเพลงเนี่ยแล้วลองเอาไปคล้อยตามกับตัวของพล็อตเรื่อง แล้วคุณจะเข้าใจความหมายที่ตัวของผู้กำกับพยายามจะสื่อสาร message ตัวเนี้ยให้กับคุณอีก เรียกได้ว่าตัวของถ้อยคำของฟองโซดา มันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องราวของการที่แบบว่าเด็กสองคนมาพบกันแล้วรักกันเลย แต่มันมีเรื่องราวของปัจจัยภายนอกอีกมากมายแตกต่างนานา ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของวัฒนธรรม เรื่องราวของเมือง เรื่องราวของเพลง เรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยว เรื่องราวของความรู้สึกของคนต่างวัย เรื่องราวของเยอะแยะมากมายก่ายกองคุณต้องลองไปพิสูจน์เอาเอง ผมบอกได้ไม่หมดหรอก แต่ผมบอกเลยว่าถ้อยคำที่ลอยขึ้นไปของฟองโซดา มีหลายอย่างให้คุณรู้สึกอยากค้นหากับมัน อยากติดตามมัน อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงต่อไปในท้ายที่สุดอ่ะ มันจะกลายเป็นเหมือนกับฟองโซดาที่พุ่งขึ้นไปเว้ย แล้วก็กระจายตัวออกมาเป็นคำพูดมากมายที่คุณอยากจะสื่อสารให้กับคนอื่นๆ ได้ฟังอีกมากมายเต็มไปหมด แล้วผมบอกเลยว่าสิ่งที่คุณต้องการมีเพียงแค่ง่ายๆสั้นๆคือ ขอแค่คนคนหนึ่งอ่ะเข้าใจในสิ่งที่คุณจะถ่ายทอดออกไปอ่ะแค่นั้นแหละมันคือถ้อยคำที่ลอยขึ้นไปของฟองโซดาแล้ว ส่วนคะแนนผมขอแนะนำว่าคุณอย่าไปใส่ใจกับมันเยอะเพราะมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ผมดูเรื่องนี้จบ แล้วผมรู้สึกว่าผมคุ้มค่ากับมันง่ายๆสั้นๆคือมันคือความสนุกอะ ความสนุกคุณคิดว่าคุณจะให้มันเท่าไหร่อะคุณตีค่ามันได้ไหมอะคำถามก็แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นผมจะให้ตามความรู้สึกของผมในการที่ผมชอบ ซึ่งก็คือ ขอแค่คุณไม่โฟกัสเพียงจุดใดจุดหนึ่ง จงมองดูทุกๆอย่างภายในเรื่อง อย่ามองแค่เปลือก จงดูจุดเด่นของเรื่องของถ้อยคำของฟองโซดามากกว่าจะไปปิดกั้นความธรรมดาของในเรื่อง story ของมัน แค่นั้นแหละ คุณก็จะสนุกกับฟองโซดาได้จนถึงในท้ายที่สุด แล้วพอคุณดูจบนะ แล้วคุณกลับมาตั้งคำถามอ่ะคำถามมันจะอยู่แค่คำง่ายๆสั้น ๆ มันจะเป็นคำง่ายๆที่คุณมองข้ามมันไปอ่ะ แต่พอคุณรู้อ่ะ คุณจะเข้าใจทุกอย่างเลยเว้ย มันเป็นคำง่ายๆสั้นๆอ่ะ